นามิมา เอาตรงมาแทนเหรอลูก <laughs> ฉีคุง ฉีคุงกลัวเหรอลูก กลัวน้องเหรอลูกชี จะเอาน้องอะเอาไม่ได้เนี่ย ชีก็จะคอยเดินตามนามิตลอดนะ หวังที่จะ <laughs> กลัว <laughs> เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไอ้ตันแน่ นี่แบบเฮ้ยดูเชิงก่อน กินน้ำย้อมใจก่อน <laughs> นิสัยอะลูก มาแล้ว นามิวันนี้ เธอต้องเป็นของฉันให้ได้ นี่คำพูดของชีนะครับ ถ้าวันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้เลยได้นะ มา นามินามินามิเฮ้เฮ้เฮ้โอ้โหเปียกกูลืมเปิดหมดเลยครับพี่น้อง โอ้โหเชี่ย เหม็นด้วยจิ๊บหาย